สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเบเกอรี่สไตล์บ้านๆ EP ที่ 6 แล้วค่ะ วันนี้จะมาสอนแต่งหน้าเค้กหน้านิ่มนะคะ ส่วนตัวเค้กสอนไปแล้วเมื่อ EP ที่แล้วนะคะ ไปรับชมกันดูได้นะคะ ย้อนหลังไปดูได้นะคะ จะเป็นการแต่งหน้าเค้กแบบง่ายที่สุดเท่าที่จะง่ายได้นะคะ นี่จะเป็นส่วนผสมของหน้านิ่มนะคะ นมสด รสจืดนะคะ 370 กรัมค่ะ ผงโกโก้ 25 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 100 กรัม แป้งข้าวโพด 20 กรัม ผงวุ้นเศษ1ส่วน2ช้อนชานะคะ และเนยเค็ม 75 กรัมค่ะ นี่นะคะ เราตั้งไฟเสร็จนะคะ มันจะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราตีครีมค่ะ ครีมตัวนี้นะคะ เคยสอนไปแล้วเมื่อ EP 1 ค่ะ ใช้ครีมเดียวกันเลยค่ะ มันจะอร่อยมากค่ะ ราคาแพงไปนิดนึงแต่ว่า บอกเลยว่าคุณภาพเยี่ยมค่ะ หลังจากบีบครีมเสร็จนะคะ เราก็นำสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่นะคะ ตอนนี้สามารถหาซื้อได้ที่แมคโครนะคะ ยังขายอยู่ค่ะ แต่แบบตลาดท้องไปทั่วไปก็หาซื้อได้ยากนิดนึงนะคะ เพราะหมดฤดูแล้วค่ะ ตกแต่งไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับบางคนแบบไม่อยากใส่สตรอเบอรี่เลยค่ะ ใส่เป็นอย่างอื่นได้ไหมได้นะคะ แบบพวกเยลลี่ท็อปปิ้งอื่นๆนะคะ สามารถใส่ได้ค่ะ ถ้าก้านมันยาวเกินไปแล้วก็ตัดแต่งให้มันสั้นลงหรือว่าเอาก้านออกไปเลยค่ะ ไม่ต้องใส่แบบเขียวๆแต่สำหรับไม้อยากใส่เขียวๆเพราะมันสวยนะคะ จากนั้นนะคะไม้ใส่ลูกเล่นเพิ่มแบบ ลูกเล่นในการกินนิดนึงก็แบบ ใส่โอริโอลงไปนะคะ เพิ่มความอร่อยค่ะ ตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะจะได้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ ไปดูเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย